อันนี้ก็จะมาดูการไอ้นี่ไฟล์ list อะไรวะ listing กับ <laughs> กับเอ่อกับ hex file นะครับ อะไรนะ list listing file กับ hex file เออ อันนี้มาเราดู hex file ก่อน hex file อันนี้คำสั่ง origin ศูนย์ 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 ก็คืออันนี้เป็นบอกว่ามีสามไบต์นะครับสามไบต์ก็คือนี่ศูนย์ ศูนย์ move อันนี้ไป move ศูนย์ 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 แปด ศูนย์ ศูนย์ ที่ เอฟ สาม อ่าคราวนี้บรรทัดนี้ก็จะเป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แล้ว ส่วนส่วนนี้จะเป็นภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ จนมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ move ศูนย์ สอง ไปที่ ศูนย์ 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 ใหม่ อ่า ทีนี้ origin ก็จะเซตเป็น ศูนย์ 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 แล้วก็คำสั่งส่วนนี้ก็จะเป็น เอ่อ move สอง สอง ไปที่ A นะครับ ก็คือ สอง สอง ไปที่ address A ส่วนตัวนี้จะเป็นการเอา address A move ไปที่ พี สอง เอ ศูนย์ แปลว่า port สอง นะครับ อันนี้คือความหมายของมัน ส่วนนี้ก็เป็นบรรทัดถัดไปก็คือ jump นะครับ L jump ส่วนอันนี้ก็จะเป็น listing file listing file ก็อันนี้จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ ก็คือ origin ให้เป็น ศูนย์ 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 อ่า ทีนี้ก็ move ยี่สิบสอง ไปที่ A อันนี้ก็คือ move ยี่สิบสอง นะครับ ไปที่ address A ส่วนคำสั่งนี้จะเป็นการ move A ไปที่ port สอง อีกทีหนึ่ง move A ก็คือ เอฟ ห้า ไปที่ port สอง ก็คือ เอ ศูนย์ ตามคำสั่งนี้เลยครับ แล้วก็ L jump กลับไปที่ label ก็คือนี่คือคำสั่งสามไบต์นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 นะครับ เป็นคำสั่ง L jump ขอบคุณครับ